สวัสดีครับ พบกับผมช่อง OK man tnt อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีโมเดล Dragon Ball Z มีตัวเอ่ออะไรนะ จอมมารบูกับฟิสเซอร์นะครับซึ่งซึ่งชูนิ้วกลางนะครับผม โคตรกวนตีนนะโมเดลสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลย ต่อไปเรามาดูตัวไหนก่อนดี ระหว่างสองกล่องนี้ เอาฟิสเซอร์ก่อนก็ได้นะเอาฟิสเซอร์นะเดี๋ยวเรามาดูรอบกล่องทั้งสองกล่องเลย นี่ อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับ กล่องก็ สภาพตามที่เห็นนะครับผมส่งจากต่างประเทศนะ ก็ที่เดิมครับใน Lazada แล้วถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ เอาละเรามาดูฟิสเซอร์กันก่อนแล้วกัน อันนี้ผมก็ได้แกะเช็คไปแล้วนะ ก็กล่องก็สภาพ สงสัยจะได้ทิ้งครับแบบนี้ไม่น่าจะเก็บนะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ไม่มีอะไรห่ออะไรเลย ดึงออกมา เป็นถุงถุงเดียวแบบนี้ แล้วก็ จะมี part มาให้แบบนี้นะครับผม เป็นสาม part นะ มีมือเปลี่ยนสองอันนะ แล้วก็ตัว ผมแกะไว้แล้ว เดี๋ยวผมดึงออกมาเลย โอ้ อันนี้ขาหลวมนะครับผม เดี๋ยวผมจะซื้อกาวตาช้างมาติดอยู่ เอาละ ในส่วนของอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีตัวของฟิสเซอร์นะ แล้วก็มีมือเปลี่ยนนะครับผม นี่ อันนี้เป็นมือที่ ชี้นิ้วนะครับ แบบนี้ หน้าโคตรกวนตีน นะ <laughs> ครับ นี่มือชี้นิ้วนะ แล้วก็ดึงออกมาง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็มือชูนิ้วกลางนะครับผม เสียวไปอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่างานดีอยู่นะ มีการไล่ระดับสีนะครับเนี่ย ขาก็หลวมๆเลยนะ นี่กาวมันหลุดแล้ว อันนี้ผมก็ได้มาในราคาร้อยห้าสิบนะ ต่อตัวนะครับผม ก็ถือว่าตัวใหญ่นะ หัวเบิ่มเลย รายละเอียดก็จะมีการไฮไลท์นะฮะ นี่ ถือว่า พอพอได้นะ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ใต้ลิงก์เลยนะ แต่ว่ามันหลวมๆนิดๆ โอ้ย ก็สำหรับเจ้าฟิเซอร์ก็เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวมาดูจอมันบูต่อ จอมันบูนี่กล่องค่อนข้างเละเลยนะ เออ หลุดออกมาแล้ว โอ้โห สภาพกล่องนี่คือแบบ สุดยอด อ่ะ เรามาแกะเลย อันนี้ก็จะมีมาแบบตัวเดียวเลยนะ ก็แกะออกมาเลย โอ ก็มาดูรายละเอียดกับจอมันบูกันเลย ก็จะเป็นท่าชูนิ้วกลางอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็อ้าปาก มีไฮไลท์มาด้วย คืองานดีนะครับผมตัวค่อนข้างหนักเลยนะ นี่มีไฮไลท์ตามจุด ก็ผมสั่งมาสองตัวนี้ก็สามร้อยนะ สามร้อยพอดีเลย ก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างกวนตีนดีนะ นี่ มันก็เท่ดีไปอีกอย่าง และนี่ก็คือศึกชูนิ้วกลางนะครับ ก็ถือว่าถ้าใครสนใจสองตัวนี้ก็ไปหาซื้อได้นะ ที่จริงมันจะมีไอ้นั่นด้วยนะเซลล์ด้วยนะ แต่ผมไม่ได้ซื้อมา ผม <laughs> เซลล์มันไม่ค่อยตลกเท่าไอ้สองตัวนี้ผมเลยซื้อไอ้สองตัวนี้มานะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจออะไรก็รอติดตามชมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบาย เฮ้ยโย